อะไรตัวนี้ อ๋อ อ๋อนิ่มมั้ง
ป้ากดตั้งนานแล้วเนาะ
นิ่มมั้ง
นี่ก็นิ่มไปแล้วขนาดว่านั้นนะ ผ่อนสักหน่อย ปอก็ขนเยอะเงี้ยเลย พอเห็นเจองอกปุ๊บ อันนี้ไม่มีเยอะเนาะ
อืมงอก
เส้นเล็กกว่าไฟปอไอ้ปอ นะ
อืม
โอ้ยดีขึ้น
นี่คืออะไรนะ เกม หย่อนมั้ง
หลังดีขึ้นเนาะ แต่ก่อนบอกให้มาก็ไม่มา หลังเพราะอะไรมันนูนตรงนี้นี่ เอาออกตรงนี้ได้เยอะแล้ว
เออน่ะถ้ากดตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้ห่างเสียเหรอ
เธอกดตรงนั้นน่ะต้องเลยขึ้นมาหน่อยน่ะ
นี่ตรงนี้
เออมันจะมาถึงคอหอยน่ะ
เพราะกระดูกเธอมันห่างข้อหนึ่งแกเห็นไหม
อืม ค่อยๆไล่เนาะ
ลองควักมั้ยลองควักมั้ย
อืม
จะลองให้นั่น
อืม
ไว้หลังถึงมั้ย ไม่ถึงว่ะ จะให้จับดูเนี่ยมันจะเป็น ตรงนี้ก็ไม่ถึงนะถึงไหมลองไฟมาถึงนี่ เนี่ยจะเป็นข้อมันจะเป็นข้อต่อเห็นไหมเนี่ยนี่คือกระดูกมันห่างนี่นี่
อืมอืมอืม อืม
เห็นไหมมันจะเนี่ย
อืม
ห่างไปหนึ่งข้อ ในตรงของคอมันจะทำให้คอละ คอนี่แหละ
เออถ้ากดตรงนั้นน่ะมาถึงคอหอยเนี่ย
เออว่ะไอ้นิวก็บอกว่าไหนว่างลืมไอ้นิวเลยนี่
หัวมันหายแตกแล้วแก
หืม
หัวมันหายแตกแล้วแก
ไม่ใช่ไอ้นิวไอ้นิวไอ้เผย
อืม
ยังไม่รู้หน้าตาเป็นไงเลยนี่
ใครละ
นิวไอ้เนวไอ้นาวไอ้เนว บอกไปตั้งเครื่องให้ยายนั่น